โอเคนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำตัว Stallion นะฮะ SM หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ผมได้มาใหม่นะ ลองมารีวิวดูนะครับเผื่อมีเพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนเนี่ยสนใจนะฮะ ตัวนี้นะ Stallion SM หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับผม ไมล์วิ่งน้อยมากนะฮะ ตัวถังเนี่ยเนียนมากฮะเนียนมาก ริ้วรอยนี่เหมือนใหม่ออกจากห้างเลยทีเดียวนะฮะ เบาะหนังอย่างดีนะ นี่เดี๋ยวให้ดูเบาะหนัง เบาะหนังอย่างดี นะฮะเย็บสวยไม่มีขาดนะ ไม่มีริ้วรอยเหมือนใหม่ออกจาก ออกจากศูนย์ออกจากห้างเลยนะครับ แล้วก็พร้อมโช้คนะครับ นี่เลย ผมโคกโช้คสวยๆแบบนี้เลย นะฮะสองข้างนะ สีเหลืองสองข้าง นะครับ น้ำมันเต็มอยู่เลยนะครับผม เครื่องท่อนี่เงาวับนะครับ เหมือนไปออกจากห้างครับตัวนี้ใครได้ไปนี่แบบเหมือนซื้อรถใหม่ ตัวนี้เดิมๆเขาขายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่นสองพัน นะ ถ้าป้ายแดงออกห้างนะครับ แต่ตัวนี้ไม่วิ่งไปอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อย กว่ากิโลเมตรแล้วแหละ ตอนผมเอามายังไม่ถึง สามร้อย นะ ผมก็เอามาวิ่งใช้ดูนะครับ ไปนู่นไปนี่ก็ตอนนี้อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ แล้วแหละ เดี๋ยวผมให้ดูเลขใหม่ สามร้อยสี่สิบ เห็นไหม สามร้อยสี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูทรง ทรงรถเขาสวยมากนะสำหรับ ใครที่ชอบแนวคลาสสิกวินเทจแบบนี้นะ ทรงเขาค่อนข้างที่จะสวยมาก นะครับ ตัวนี้เอ่อถ้าให้ผมแนะนำนะฮะ ก็คือสามารถไว้ขับไปกินกาแฟกาแฟได้นะครับ เพื่อนๆใช้งานได้ นะฮะระยะทางที่ไม่ไกลมาก นะแต่ถามว่าเฮ้ยมีใครขับไปภูทับเบิกไหมก็มีนะ ก็เคยเห็นขับไปภูทับเบิกนะฮะแต่ ถ้าถามผมแล้วผมว่า สำเหมาะสำหรับคนขับชิวๆอ่ะ ระยะไม่ต้องไกลมากขับชิวๆสบายๆ ขับโชว์ขับกินกาแฟขับไปทำงานใกล้ๆบ้าน นะฮะตัวนี้สวยมาก เพราะว่า ราคาเขาไม่ได้สูงมากนะ จะเอาไปแบบขับไกลๆโหดๆเหมือนพวกเอ่อทัวริงอะไรเงี้ยก็คงยากนะตอนนั้นต้อง สองร้อยถึงสี่ร้อย อะไรเงี้ยซีซีขึ้นไปเนาะ นั่นก็จะสบายหน่อย แต่ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีขับไกลๆผมว่าก็ เหนื่อยฮะ เหมือนขับเวฟอะ ประมาณนั้นเนาะขับเวฟขับ มอไซค์บ้านทั่วไป ล้อแม็กยางนี่ยังใสๆกิ๊กๆอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูยาง เนี่ยเกี่ยวยางด้าน ด้านบนนี้ยังอยู่เลยนะฮะตรงกลางเนี่ย รองยางยังลึกนะฮะรองยางลึกคม นะครับผม พอถนนได้ดีเหมือนเดิม เหมือนได้ซื้อป้ายแดงนะถ้าใครสนใจก็ตัวนี้เลย เดี๋ยวผมสตาร์ท ฟังเสียงให้ดูแล้วกันเนาะ ว่าประมาณไหนบ้าง สักรอบหนึ่งใกล้ๆบ้านเออลืมแนะนำไปตัวนี้มีสตาร์ทเท้าด้วยนะ สตาร์ทเท้าสตาร์ทมือสตาร์ทได้หมดเลย นี่ฮะเสียง เสียงก็ประมาณนี้ การออกตัวก็โอเคนะ เสียงใช้ได้ <laughs> ว่อนหน่อย เดี๋ยวให้ดูวิวเวลาขับนะสักรอบหนึ่ง ตอนขับไปก็ประมาณนี้ นี่ขึ้นเขานะ นี่แรงขึ้นเขานะฮะอันนี้เราอยู่บนเอ่อ เหมือนเนินเขาละนะฮะอยู่สักสองสามโลส่วนใหญ่ไหมที่เสียไปนี่ก็ ผมก็ขับ test รถอะนะ การเข้าโค้งก็โอเคอยู่นะผมว่า ก็ก่อนค่อนข้างก่อถนนดีนะฮะคันนี้ เข้าโค้งเข้าอะไรก็นิ่มนี่ลงเขานะ โอเคเดี๋ยวผมจะวนกลับเอ่อ ช่วงนี้แล้วกัน นะฮะ ขอวนกลับช่วงนี้แล้วกัน ขึ้นเขานะ ค่อนข้างที่จะเกาะถนนอยู่เหมือนกันนะฮะ ไม่เดินปกตินะ ไม่รอบปกติหมด นะครับ ขับให้ดูประมาณสามกิโล เกือบสี่กิโลนะ ประมาณสี่กิโล โอเคประมาณนี้ ข้อ ตำหนินะฮะตำหนิ ข้อตำหนิ หรือข้อ คือมันเป็นไงข้อเสียดีกว่าข้อเสียของคันนี้ที่ผมลองขับนะคือเวลาขับไปแล้วใส่เกียร์ว่างเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึง นะฮะอาจจะหาจังหวะหรืออาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยชินก็ได้นะอาจจะหาจังหวะในการใส่เกียร์เข้าเกียร์ว่างนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมันมีระบบ ปิดเปิดด้วยนะ ตัดไฟนะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู อ่าก็จะมีปุ่มสวิตช์ ตัดไฟอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ อ่าเห็นไหมฮะปิดเปิดไฟได้ตัดไฟได้ มันก็จะสตาร์ทไม่ได้นะฮะเห็นไหม สตาร์ทไม่ได้ถ้าเรากดลงมาก็จะสตาร์ทได้ นิ่มๆเลยเครื่องเดินเรียบๆนะฮะ บอกสวยมากทรงสวยมาก นะใครกำลังมองหาอยู่จัดเลยนะฮะตัวนี้ เอ่อเสนอราคา อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะ นะครับผม เหมือนได้ป้ายแดงนะฮะเหมือนได้ป้ายแดงใครอยากหารถ ขับชิวๆสบายๆนะไว้ไปนั่งกินกาแฟกาแฟ หรือไว้ขับเล่นๆแถวบ้านผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะสวยมาก อ่ะเดี๋ยวโชว์ไฟมีไฟฉุกเฉินด้วยนะ อ่าไฟฉุกเฉิน อ่า อ่าฮะ มีไฟคู่นะฮะไฟคู่กระพริบแบบฉุกเฉินด้วย เนาะ ประมาณนี้ ไฟเลี้ยวปกตินะครับไฟเลี้ยวปกติ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติ ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายปกติไฟหน้าไฟบน ปกตินะฮะ ไฟปกติทุกดวง นะครับ เครื่องก็เดินนิ่ง นะ แล้วก็จะมีสวิตช์ สวิตช์ตรงนี้นะสำหรับ เวลาน้ำมันหมดหรือเวลาไม่ได้ใช้ก็ใช้สวิตช์ตรงนี้เอานะครับเป็นเครื่องคาบูนะฮะเป็นเครื่องคาบู นะพวกโซ่สเตอร์อะไรนี่ยังใหม่ๆกิ๊กๆอยู่เลยนะครับผมใครสนใจก็ลองทักมาดูนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะฮะเน้นโทรนะฮะก็ สามารถจัดส่ง ทั่วประเทศได้ไหมส่งได้นะฮะแต่ เพื่อนๆต้องออกค่าขนส่งเองอะไรเงี้ยฮะอาจจะขนส่งตามระยะ ระยะระยะจริง นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ หากใครสนใจก็ เดี๋ยวลองติดต่อเข้ามาดูแล้วกันเนาะ หรือ ใครอยากกดติดตามนะดูคลิปใหม่ๆเผื่อได้คันใหม่เข้ามาอีกนะฮะแต่ผมว่าคันนี้โอเคเหมาะสำหรับ คนที่อยากได้รถทรงนี้นะ รถทรงนี้แล้วก็ราคานี้ไม่ประมาณนี้นะฮะราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท นะครับผม สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท นะถ้าไปเทียบกับวงเวฟ สองหมื่น ราคา สองหมื่น กว่าบาทเหมือนกันแต่ ทรงมันไม่หล่ออ่ะทรงมันไม่หล่อแต่ถ้าได้ทรงนี้เลยทรงอย่างหล่อ ทรงอย่างหล่อนะฮะ ผมบอกเลยถ้าได้ได้ทรงนี้ทรงอย่างหล่อ ซูมเข้ามาให้เห็นทรงหล่อๆหน่อย นี่ฮะ หล่อๆ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ครับ ใครสนใจจัดไป นะฮะ ใครชอบทรงมอไซค์แนวนี้ก็ ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับผม โอเค ในคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะ เผื่อมีคันใหม่ๆที่เข้ามาใหม่ นะฮะแต่ยังไงก็ขอปล่อยคันนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs>